สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่ใน Dragon Traveler นะครับผมวันนี้ขออนุญาตมาพูดถึงโพไซดอนควรปลดจากกิจกรรมฟรี1ตัวนะครับเอาไว้ใช้ทำอะไรเพื่อนๆงงใช่ไหมโพไซดอน1ตัวเอาไปทำอะไรได้เอาไปทำอะไรได้เยอะเลยครับ หนึ่งต่อไปในส่วนกิจกรรมมาใหม่แลกโพไซดอนเพิ่มเผื่อใครที่แบบว่าอยากจะเติมทำก็ทำโพไซดอนไปเลยครับอย่างน้อยก็มีแจก1ตัวนะ ต่อไปเป็นส่วนสายฟรีสายเติมน้อยแลกของรางวัลจาก arena ที่1ยังไงอันนี้เดี๋ยวบอก trick ให้นะครับรีวิว ID ตัวเองเผื่อใครจะไปเล่นตามก็เล่นได้ครับงบอยู่ที่ประมาณ 1,700 1,800แต่ว่านี่อันนี้หมีเติมผ่านร้านตัวเองอะนะมันก็เลยแบบถูกลงด้วยนะครับ คิดว่าทุกคนสามารถเล่นตามได้เพราะว่าไม่ได้ใช้ของใช้อะไรเยอะเลยครับเดี๋ยวเอาเป็นส่วนเอาเรื่องอะไรก่อนเดี๋ยวเอาโพไซดอนก่อนอ่ะกดซ้ายบนนะครับนี่เพื่อนๆแค่ทำภารกิจตามที่เขาบอกเห็นไหมให้ถึงแต้มครับอันนี้หมีได้มาตัวแล้วโพไซดอน1ดาวตัวเดียวเอาไปทำอะไรได้ใช่ไหมครับนี่เลยสงครามกิววอล สงครามกิลด์วอลพอเวลามันลงเสร็จแล้วดาวมันจะขึ้นมาให้เยอะเลยครับมันเอาไปเล่นได้เพราะฉะนั้นเพื่อนๆควรจะต้องอะไรครับ อย่างน้อยก็ต้องมีตัวไงเพราะว่าถ้าไม่มีตัวมันก็ลงไม่ได้ถูกไหม จบไปในส่วนเรื่องหนึ่งนะครับต่อไปเรื่องที่2คือโพไซดอนสามารถเอามาลงหอบททดสอบเมืองศักดิ์สิทธิ์ได้เนี่ยอันที่หมีผ่านเนี่ยก็คือหมีก็เอาโพไซดอนมานะพอเอาโพไซดอนมาโคตรง่ายเลยอะ หมีใช้ทีมไหนวะหมีใช้ทีมนี้แหละเนี่ยโพไซดอนดียังไงเริ่มมาเนี่ยคือถ้าเราลงหอศักดิ์สิทธิ์มันจะปรับดาวให้เราเกือบ max เลยครับโพไซดอนเริ่มมาจะปล่อย Tidal Wave ก็โอ้โห damage หายไปคนละครึ่งหลอดเลยอะแล้วก็ตัวน้องมียิง ติด slow ด้วยนะครับแล้วก็เวลาถ้าฝั่งเราจะตาย1ตัวน้องจะ heal ให้เลือดเต็มเลยตัวหนึ่ง ก็เป็นทั้ง damage ทั้ง sup นะ ก็อย่างน้อยก็เอาไปลงหอศักดิ์สิทธิ์ผ่านนะเอาแต้มไป up นะครับเพราะฉะนั้นเราควรที่จะต้องปลดนะ เผื่อบางคนบอกว่าปลดตัวเดียวไปทำอะไรปลดไปก่อนครับอย่างน้อยเอาไปลงคิววอลกับหอศักดิ์สิทธิ์ได้อ่ะจบไปในส่วนเรื่องโพไซดอนนะครับต่อไปเรื่องกิจใหม่กิจใหม่มาแล้วก็คือปีศาจประหลาดอยู่ไหนวิธีการเพิ่มแต้มก็คือให้เพื่อนๆกดกิจกรรมจากขวดเนี่ยแหละครับเนี่ย อันนี้มันได้3ต่อเลยไงเรากดขวดกิจกรรมเราก็ได้ค่าพลังใช่ไหมครับเสร็จแล้วเนี่ยกดตรงนี้ไปได้แต้มได้ของเห็นป่ะแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆจะแลกโพไซดอนเนี่ยเพื่อนๆต้องเอาใบ clover ทองให้ได้เพื่อนๆจะต้องเปิดให้แต้มถึงครับคือ 2,700 ถ้าไม่ได้เป็นสายเติมก็น่าจะยากอยู่เพราะว่าแพ็คทดลองมันมีขายแค่นี้เองเนี่ย140คูณ20นะครับ แต่ว่าเพื่อนสามารถเติมเงินได้นะเห็นป่ะได้ตั้ง30เนี่ย10 10 10 10แล้วก็ได้เพชรฟ้าด้วยนะครับ239 บาทเท่านั้นเองเนี่ยแหละครับข้อดี ใบ clover ไปทำอะไรนี่แหละครับนี่เอาไปแลกของแดงแล้วก็เป็นส่วนโพไซดอนถ้าจะแลกเทพอะไรแลกโพไซดอนเพราะว่าอย่างน้อยแจก1ตัวใช่ไหมมันยังมีหวังทำให้เราเล่นได้บ้างไงอย่างน้อยได้2ตัวก็1ดาวม่วงเสร็จแล้วก็ต้องไปหาอีก โอ้โหเยอะอยู่อะแต่ว่ามีจริงๆว่าโพไซดอน1ดาวม่วงก็พอจะใช้งานได้แล้วเพราะว่าตัวน้องอยู่ระยะไกลไง อยู่ข้างในใช่ไหมล่ะมันก็ยังยิงได้ครับจะไม่เหมือนอาเทนาที่ต้องเข้าไปแลกไงอย่างนั้นไม่ได้ก็ จบเรียบร้อยครับสำหรับโพไซดอนกิจกรรมรอบนี้ดีนะเพราะว่าเติมเงินเสร็จเนี่ยเพื่อนๆได้ค่าพลังเพิ่มจากขวดยาด้วยใช่ไหมแล้วก็ได้ไป clover ไปแลกโพไซดอนเพิ่มเผื่อใครอยากจะปั้นต่อไงก็แนะนำเฉยๆนะครับ สายฟรีสายเติมน้อย arena เขาแลกรางวัลที่1กันยังไงครับพี่หมีนี่เลยรางวัลที่1คือนี่เราจะต้องขึ้นไปถึงรางวัลที่1ให้ได้ใช่ปะ อันนี้หมีบอกได้เลยนะมันมีวิธีอยู่ก็คือให้ซิปไปคุยกับเขาเลยครับเนี่ย ถ้าเกิดที่1ที่2แต่ว่าที่1ดูแล้วเขาอยู่กิวคนไทยนะเนี่ย ฮุอะไรเนี่ยฮกฮุงเนี่ยอันนี้น่าจะคนไทยครับเพื่อนๆก็ซิปเข้าไปคุยกับเขาเลยบอกว่าพี่ครับพี่ช่วยถอดของให้ผมหน่อยได้ไหมเดี๋ยวเขาก็ถอดของให้ เดี๋ยวผมขอตีพี่ชนะเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวผมพี่มาตีผมเลยอะไรอย่างเงี้ยผมขอแบบ ขึ้นไปรางวัลที่1เพื่อจะแลกของรางวัลที่1ก็คือได้ฉายาเนี่ยแหละครับแล้วก็พวกเนี่ยดาบเพนตากอนของอาร์เธอร์นะ แล้วก็ได้ลุง5ตัวก็คนไทยก็จิตใจดีอยู่แล้วแหละก็ขอเขาดีๆอ่ะเขาก็ให้อยู่แล้วครับเขาตกแค่แป๊บเดียวเขาคงไม่เป็นไรหรอก ส่วนหมีขี้เกียจครับ ตอนนี้ติดแค่เท่าไหร่วะเนี่ยเขา50หมีพอใจแล้วขี้เกียจ อ่ะจบไปในส่วนเรื่อง arena นะครับแต่ว่าจะไปตีเขาถึงเขาจะถอดของออกมาหมดนะเพื่อนๆก็ต้องมีพลังระดับหนึ่งนะไม่ใช่เขาถอดของหมดพลังน้อยเพื่อนๆไปตีแล้วตายก็ลำบากกว่านี้ลองคุยกันดูแล้วกันนะครับ รีวิวตัวเองสายฟรีสายเติมน้อยทุกคนเล่นตามได้แน่นอนนะครับอ่ะดู ID หมีได้เลยก็คือตอนนี้อีกฟิก3ดาวหมีสามารถ คือตอนนี้หมีขาดแค่ตัว กิกี้แต่อีฟิกอะหมีใส่ครบเรียบร้อยแล้วยังไงก็1ดาวลุงนะครับสำหรับคนที่ อีฟิกไม่ถึงก็เติมรายวันครับสามารถเติมรายวันได้เลยเติมรายวันแล้วก็มีในส่วนการเล่นในนี่ ท้าทายครับเก็บเศษไปเรื่อยๆถ้าขาดนิดขาดหน่อยไม่เป็นไรครับเนี่ยเก็บเศษเนี่ยกวาดล้างไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย หาเศษกวาดล้างไปเรื่อยๆครับให้มันครบแค่นี้จบแล้ว หมีเติมแพ็คอะไรบ้างใช่ป่ะเดี๋ยวหมีพูดให้ฟังนะถ้าหมีจำไม่ผิดมีแพ็คอีกฟิก อ่ะ มีแพ็คอีกฟิกครับแพ็คอีกฟิก มันไปแล้วว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวพูดตรงนี้มีเติมแพ็คอีกฟิกแล้วก็แพ็คต้องเติมแพ็คอีกฟิกก่อนถึงจะมีจินนี่พอจินนี่เสร็จแล้วก็มีเติมรายเดือน มีเติมรายเดือนก็หลักๆหมีก็มีอยู่แค่นี้แล้วก็แพ็คผ่านด่านหมีเติมไปอันนึงรวมๆเกือบ 2,000 หมีคิดว่าทุกคนเล่นตามได้หมดแน่นอนนะครับประมาณนี้แต่ว่าเพชรเพื่อนๆต้องใช้ให้เป็นนะอย่างเช่นให้ลงกับตู้อีกฟิกอย่างเดียวหา18ตัวนี้ไปแล้วต้องไปเล่นเซฟใหม่นะครับ เฟสฟ้าหมีไม่ใช้ทำอะไรเลยลงแต่อีกฟิกอย่างเดียว18ตัวแค่นี้จบแล้วที่เหลือก็ไปรอกีกี้เอาแล้วก็อัพดาว1ดาวลุงก็คือจบแล้วครับผ่านทุกด่านแน่นอน เนี่ย3ดาว3ดาวแดงก็จบด่านเห็นไหมสบายๆนะครับ มีเล่นอะไรใช่ป่ะรีวิวตัวเองเลยนะอ่ะมังกรแดงเลยครับ ทำไมหมีเล่นมังกรแดงเพราะว่าหมีรู้สึกว่า damage มันแรงดีแล้วก็มันเอาไปเล่นคู่กัน ติดเดือดดานติดเผาอะไรอย่างเงี้ยหมีว่ามันแรงดีครับแล้วก็ข้อดีของทีมไฟเนี่ยก็คืออะไรตัวละครเป็นตัวแจกสัก 90% เลยครับเราสามารถเล่นได้แบบไม่ต้องเติมเงิน ก็อีฟิกอันนี้เปิดดาวเปิดตู้เพชรถลุมอย่างเดียวเลยเอา18ตัว นางเอกหาฟรีได้เลยครับแต่ว่าต้องไปทำร่าง3นะร่าง3เก่งครับปลาเป็นคล้ายๆกงจักร3อันอ่ะโดนจ่อๆนี่โหเลือดลดเป็นน้ำนะครับ ต่อไปเป็นในส่วน น้องเหมียวนะครับเฟนริวนี่ต้องเติม29 บาทนะถ้าไม่เติมจะเอาหมาไปรวมไม่ได้นะครับหมีลองแล้วมันไม่ได้จริงๆว่ะ อันนี้ได้2ตัว มันจะเป็นหมา SR ต้องไปรวมจะเป็นตัวน้องนะครับ
森が私の名を呼んで。
ต่อไปเป็นในส่วนแท้งโอเปโรนี่ ตัวนี้ก็เป็นตัวแจกอยู่แล้ว ทำตัว5ดาวนะ 5ดาวเก่งกว่าตัว4ดาวนะครับ
行くよ。
ต่อไปเป็นในส่วนเมลิน่าตัวแจกเหมือนกันเนี่ยเห็นไหม ตัวแจกไป5ตัวเลย ใครก็เล่นได้เห็นไหม ต่อไปตัวสุดท้ายจินนี่ แต่จินนี่มียังหาตัวอัพดาวไม่ได้กำลังพยายามอยู่นะครับ แต่ถามบอกว่ามีตัวที่ใช้งานแทนนะใช้ไซเรนก็ได้นะ ไซเรนหมี5ดาวก็ฮิวแรงกว่าเพราะดาวมันเยอะแต่ถามบอกว่าตัวไหนเก่งกว่ากันจินนี่แน่นอน เพราะว่าจินนี่มี buff โจมตี มีลดการใช้ท่า1แต้ม แล้วก็ทั้งลด damage ด้วย แต่ว่าจินนี่จะปั้นยากหน่อย ก็ถ้าเกิดใครที่คิดว่าอากาศจะเล่นยาวๆหมีแนะนำให้วันแรกให้เติมแพ็กจินนี่ เพราะว่าเติมแพ็คแต่ว่าต้องเติมแพ็คไอ้นี่ก่อนนะอะไรนะอีฟิก
お前も焼かれたい。
อีฟิกมาเสร็จจินนี่ถึงจะมา1,500นะครับ พอเติม1,500เสร็จแล้วก็ไปใส่ตู้เลย อันนี้แนะนำนะ มันจะดีกว่าที่เพื่อนๆมาเติมตอนหลังอะเนี่ยใส่ตู้ตรงนี้ใส่เลยครับ เนี่ยใส่จินนี่เลยครับ แล้วก็ตู้4ที่เพื่อนๆควรจะต้องโฟกัสก็เอาจินนี่ใส่เหมือนเดิม จินนี่เนี่ยคือตัวที่เพื่อนๆต้องพยายามรวมๆอัพมันให้ได้มากที่สุด ถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นทีมไฟเพราะว่าเห็นนะอีฟิกเราก็เปิดจากตู้ตันไอ้นี่ก็ได้ดาวตันอยู่แล้ว ดาวฟรีดาวฟรีถูกไหมครับ อันนี้ก็ดาวฟรี เพราะฉะนั้นตัวละครเดียวที่ต้องโฟกัสก็คือจินนี่ แค่จินนี่1ดาวแดงขึ้นไปพลังด่านห่างประมาณสักสองสามแสน สองแสนห้า สามแสนก็ผ่านครับ แค่นี้จบแล้ว
海を抱きしめて。
อันนี้รีวิวทีมตัวเองเลยนะ รีวิว ID ตัวเองก็งบประมาณ 1,700 1,800 คิดว่าทุกคนสามารถเล่นตามได้ไปเติมผ่านร้าน Elastic Shop จะถูกลงเยอะ อย่างเช่นแพ็กกินนี่ 1,500 จะเหลือแค่ประมาณ 1,200 แต่ rate ราคาแล้วแต่วันนะ บางวันก็ 1,300 อันนี้ว่ากันไม่ได้มันอยู่ที่เงินดอลลาร์ เงินดอลลาร์ตอนนี้แบบ พี่ทำเขาระเบิดโลกเลยตอนนี้เงินมันก็เลยตกนะ เงินมันก็มีตกมีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มีก็ไม่มีเวลาไปนั่งเช็คเงินดอลลาร์หรอกชิบหาย ID ตัวเองด่านตันทุกด่านครับ แล้วก็แน่นอนว่าถ้าเกิดหมีมาเวดีๆแบบนี้ใช่ไหมมีอีฟิกสามารถขึ้น1ดาวลุมได้ ยังไงด่านก็ตันหมด ผ่านทุกอย่างสบายๆ ทั้งหอ หอตอนนี้ก็อยู่ที่เท่าไหร่ครับเนี่ย 214ไปต่อไหวไหม เดี๋ยวหมีลองดิ โอ้ห่าง เอ้ย อันนี้ไม่ไหวว่าหมีลองหลายรอบแล้ว คือ เอ๊ะ อ๋อ มันโดดเข้ามาไอ้นี่ โห อย่างงี้ยาก แม่งเข้ามาข่มขืน เดี๋ยวหมีลองขำๆดูแล้วกันเผื่อ ตุ๋ยผิด โอ้ อันนี้มันไปตุ๋ยไม่ได้เลยเนี่ยแหละ ยากครับ อ๋อ ตอนนี้ก็ติดอยู่ด่านเนี้ย แต่ว่าตัวมันโหดมากเลย อันนี้อาจจะต้องแบบรอค่าพลังไม่ต่างกันเกินแสนนะ น่าจะไหวครับ แต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว ลองแล้ว คือเราเข้าไปฆ่ามันไม่ได้เลยครับ เนี่ยมันจะฮิว ตัดฮิวมาหน่อย ไปครับ ต้องฆ่าไอ้นี่ให้ได้อะแล้วมันยากมาก ไอ้ ราชินีเอลอะโห กูตายแล้วเนี่ย โอ้เฮลไปเร็วเต็มอีกแล้ว ยิงไปครับ เอออ้าวน้องแมวตายเหรอโอ้โหถ้าน้องแมวตายนี่บรรลัยเลย คิวจินนี่ไม่ทันแน่เลยอะทันเว้ยแต่น้องแมวตายถ้าน้องแมวตายก็ไม่ผ่านหรอกยาก เนี่ยมันฮิวเต็มตลอดเลยครับอีกฟิกไม่ถึงอีกโอ้ โหไม่มีทางเลยโอ้โหเลือดเต็มอีกแล้ว <gasps> เนี่ยแหละด่านเนี้ยไม่ไหวจริง
灰になれ。
เราต้องอัดมันก่อนที่มันฮิวนี่หว่าโอเค มีโอกาสอยู่เหมือนกันแล้วเนี่ย เราต้องฆ่ามันให้ได้ครับถ้าฆ่าแฟรี่ได้ก็มีโอกาสชนะ ต้องรอแมวอีกรอบหนึ่งอะ ตามมันไปก่อนครับเดี๋ยวมันขยับ เราต้องฆ่ามันให้ได้ แฟรี่อะ ตายแฟรี่ น้องแมวเอามาได้ตายนิดเดียวโอ้โหในที่สุดก็จะผ่านแล้วเฮ้ยเดี๋ยว อย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งเดี๋ยว โอเค โอ้โห แย่ละอีกฟิกก็แย่ว่ะ เดี๋ยวยังไงดี ไปช่วย ฟิกก่อน โอ้โห ปล่อยหมีแพนด้าก่อนแล้วกันครับไม่งั้นไม่รอดแน่ๆเอ๊ะเอ็กฟิกตาย มันจะผ่านเดี๋ยวแล้วก็ไม่ผ่านอีก อย่าพึ่งอย่า ตอนนี้ต้องหวังพึ่งน้องแมวแล้วโอ้โหน้องแมวไม่ไหวแน่เลยว่ะอีกฟิกอย่าพึ่ง ซิกฟิกเดี๋ยว โอ้โหกดไม่ทัน ตายก่อน แย่แล้วครับตอนนี้ ไปอีกฟิกเดี๋ยวดูให้ดู3ดาวแดงมันเก่งขนาดไหนที่ขนาดพลังห่าง โอ้โห ตัวแทงแม่งยิงไม่เข้าเลยว่ะ เดี๋ยวรอครับอ้าวเกาะมันหมดแล้วมีโอกาสครับฆ่าตัวขวาได้ก่อน นี่แน่ ช่วยนี่ ตายตาย นั่นแหละเหลือตัวเดียวแล้วโอ้โหขนาดมันถึกแล้วนะยังครึ่งหลอดเลย น้องแมววนอีกทีน่าจะตายครับแล้วเราก็จะผ่านด่าน ตายเถอะ เป้งโอ้โหผ่านได้ยังไงวะเนี่ย ยอดมากๆ อ่ะก็เป็นการรีวิวทีมเพราะเห็นว่าหอยังผ่านเลย215พลังห่างมากครับ ในส่วน PVP ถ้าเกิดสมมติหมีกดจริงๆใช่ป่ะหมีน่าจะได้อยู่ประมาณ top 30แต่ว่า <laughs> แค่50พอใจแล้วครับ เดี๋ยวเขาก็มาตีหมีหล่นอยู่ดีอะถึงจะแก้ทางชนะนะครับอ่ะต่อไปเป็นในส่วนPVP หลายทีมใช่ป่ะอันนี้อยู่ อ่ะเดี๋ยวเล่นตาหนึ่งครับยังไงก็ชนะ เบี้ยงครับ อ่ะ นี่อยู่ที่ไม่ติดอันดับนะครับ แต่ว่ามันก็ชนะรัวๆอยู่อะประมาณนี้ เนี่ยไม่ได้แพ้เพ้อเลยครับเนี่ยผ่านสบายๆเนี่ย ถ้าเราตุ๋ยคนถูกคนยังไงก็ชนะอยู่แล้วครับ อ้าวเขาไม่บอกอะ ไม่เป็นไร ไอ้อย่างเงี้ยมันปิดอย่างเงี้ยมันตุ๋ยไม่ได้อยู่แล้วไม่เป็นไรครับ ใครบอกตุ๋ยไม่ได้นี่ไงน้องแมวถีบยอดหน้าให้หายไป โอ้ยฟิกแรงมานี่3ดาวแดงแล้วเนี่ยดูดิโดนดีหาย 70% อะ ลุงนี่ไม่ต้องสืบเลยครับตายหมดแน่นอน ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไปครับ บอกแล้วยังไงก็สบาย ไปเบโอสตีมนี่เรียบร้อย อ่ะโอเคเป็นการรีวิวทีมนะครับก็ ด้วยงบที่ถูกที่สุดอ่ะเพื่อนๆก็สามารถเอาไปเล่นตามได้ครับรับประกันเล่นผ่านเล่นสบายแน่นอนนะครับประมาณนี้ เดี๋ยวนะอารีนาหมีแรกไอ้นี่ครับนี่มันมีวิธีนะอารีนาแรกนี่ครับนักฆ่า เอ้ยไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่นักฆ่าเอ้าธนูหายไปไหนแล้ววะ อ้าวมันเปลี่ยนธนูแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยเลย สงสัยต้องไปเปิดแต้มเอาไว้เนี่ยเอาอะ555อ่ะโอเคนะครับก็ขอให้คนเล่นเกม Dragon Traveler ยังมีความสุขใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับยินดีช่วยเหลือผู้เล่นทุกท่านนะครับแล้วเจอกันนะครับ